กรุงเทพเปรียบเสมือนสนามรบจะมีรถนิสัยไม่ดีเหมือนกันนะเราเปิดไฟเลี้ยวก่อนก็จริงเราเอียงรถอยู่ก็จริงแต่ว่าโดนปาดโดนแทรกก่อนเอียงรถนิดนึงดูกระจกข้างดีๆเพราะว่าจะมีมอเตอร์ไซค์บางสถานการณ์อาจจะต้องอาศัยให้รถให้เลนเราด้วยเหมือนกันถ้าสมมุติว่ามีลู่พยายามเลี้ยวอยู่ในลู่ตัวเองก่อนเลี้ยวอยู่เลนไหนเลี้ยวไปแล้วอยู่เลนนั้นห้ามทะลุเลนกลัวรถสวนกลัวรถเบียดเราจะหลบอีกคันไปชนอีกคันอันเนี้ยก็คือการพลีชีพ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาออกถนนใหญ่ครั้งแรกไปด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นการพาทุกคนมาขับรถในกรุงเทพรวบรวมความกล้าทลายความกลัวไปด้วยกันนะครับการออกถนนใหญ่มีกฎข้อเดียวที่สำคัญที่สุดเลยนั่นก็คือห้ามออกนอกเลนโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจโดยที่เราไม่ได้ดูโดยเด็ดขาด มีเท่านี้เองจริงๆครับถ้ามันจะออกเราต้องบังคับไม่ให้ออกเราต้องไม่ยอมรถอีกต่อไปแล้วนะครับ ไปงั้นถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปขับรถออกถนนใหญ่ครั้งแรกในกรุงเทพกันดีกว่าครับไป อย่างแรกนะครับเราต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนครับว่า เรารู้ทางไหม ถ้าไม่รู้เนี่ย ทำการบ้านก็ได้นะก็มีหลายวิธีครับทั้งทำการบ้าน ทั้งใช้เทคโนโลยี Google Map อันนี้เราสามารถเลือกวิธีที่ เหมาะสมกับเราได้เลยครับ อย่างสมมติผมพอที่จะคลำๆได้บ้างแต่ผมจำทางไม่ได้ผมขอ Google Map ดีกว่า ก็เดี๋ยวคลิปนี้จะพาทุกคนดูไปพร้อมๆกันนะครับนี่เห็นไหมเขาก็บอกว่าอีก100เมตรอ๋อโอเคอีก100เมตรเลี้ยวซ้าย จำได้ไหมครับกฎของการออกถนนใหญ่คือห้ามให้รถออกนอกเลนโดยที่เรา ไม่ได้บังคับโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจโดยเด็ดขาดนะครับ ถ้าสมมุติว่ามีลู่ โอ้เลี้ยวเข้าลู่ได้เลยนี่ครับพยายามเลี้ยวอยู่ในลู่ตัวเอง เลี้ยวไปก่อนครับอยากเปลี่ยนเลน ค่อยเปลี่ยนนี่ครับ อยากเปลี่ยนเลนค่อยเปลี่ยนเพราะว่าการที่เราสนใจแต่ลู่ตัวเองดูว่าลู่เราโล่งไหม มันจะทำให้เราขับไปได้แต่ว่าถ้าสมมติเรายังเลี้ยวอยู่ในลู่ตัวเองไม่ได้ เราก็จะต้องไปดูกี่เลนล่ะจะต้องไปรอกี่เลนล่ะกว่าจะว่างกว่าจะได้ไปถูกต้องไหมครับแต่ว่าถ้าอ๋อฉันรู้แล้วฉันบังคับรถให้อยู่ในลู่ตัวเองได้ ก็ไม่เป็นไรลู่ฉันว่างฉันไปได้เลยไม่ออกนอกลู่ไม่เป็นไรเลยครับ การเล็งลู่เนี่ยครับถ้าสมมุติว่าเนี่ยตรงๆอยู่งี้ ข้างๆไม่ค่อยมีทุกคนสามารถมองกระจกซ้ายมองกระจกขวาเนี่ยครับมองซ้ายมองขวาเช็คก่อนได้ว่าฉันขับตรงไหม เนี่ยครับ ถ้าระยะห่างระหว่างเส้น2เส้นในกระจกเท่ากันอ๋อโอเคฉันไปได้ฉันใช้ได้ แต่ว่าถ้ารู้สึกว่ามันชิดทางไหนไปล่ะอ๋อชิดซ้ายไปอ๋อโอเคเดี๋ยวเอียงขวากลับมาหน่อยนึงเวลาเล็งนะครับเราจะเล็งกลางค่อนขวา เพราะว่าตัวเราเนี่ยครับนั่งอยู่ทางขวาของรถเราไม่ได้นั่งค่อมคอนโซลกลางรถตัวเราจะกลางค่อนขวา แต่ว่าทุกคนก็ไม่จำเป็นที่ต้องจิกแต่หน้ารถ มือใหม่นะครับส่วนมากจะนั่งท่านี้ครับแล้วก็จิกบังคับอยู่แต่หน้ารถ ถามว่ามันไปไหมมันก็ไปแต่ว่ามันจะเครียดมันจะเกร็ง เราจะบังคับรถซอกแซกซอกแซกอยู่กับเส้นหน้ารถไม่ครับเวลาเราบังคับรถเนี่ย เราบังคับทั้งคัน มองภาพรวมเล็งไกลๆจะทำให้เราบังคับรถได้ดีได้ตรงมากยิ่งขึ้นครับ นี่ครับก่อนเลี้ยวอยู่เลนไหน เลี้ยวไปแล้วอยู่เลนนั้นห้ามทะลุเลนนะครับ ถ้าทะลุเลนเมื่อไหร่ คิดเสมอครับว่าเลนข้างๆเนี่ยมีแน่นอน มีคันข้างๆแน่นอนครับถ้าเราไปทะลุอาจจะชนได้การโฟกัสเป็นสิ่งสำคัญครับ เราดูแค่ว่าอะไรอยู่ในลู่เราไหมเนี่ยครับ ถ้าไม่มีอะไรอยู่ในลู่เรา มีแค่รถคันข้างหน้า ขับตามไปได้เลยครับ ก็มีแค่รถคันข้างหน้านี่ไม่มีอะไรอยู่ในลู่เราเมื่อกี้รถตู้คันนี้เลี้ยวมาหน้ารถเขาไม่ได้เกินเรา ต้องสนใจไหมอ่ะ ก็ไม่นะ ก็ไม่ต้องสนใจ ขับไปได้เลยครับนี่เขาบอกว่าจะต้อง มาอยู่ทั้งสองเลนขวาเนี่ยครับเขาก็บอกเราเนิ่นๆเราก็แค่ย้ายมา รถข้างหลังอยู่ไกลมองเห็นแล้วว่าอยู่ไกล คันเร่งออก ไม่คันเร่งออก ไม่ได้ไปแน่ครับ คันเร่งมา ถ้าเขาไม่เข้ามาใกล้เรามากขึ้น ก็ไม่เป็นไรหรือถ้าสมมุติว่าไกลๆเลย แต่เขาเข้ามาค่อยๆเข้ามาเราคันเร่งไปได้ ระยะห่าง มันจะไม่ใกล้ขึ้นครับ ใช้ความเร็วเนี่ย รักษาระยะห่าง หรือบางทีอาจจะมีกรณีที่เข้าหลังก็มีนะครับชะลอเพื่อที่จะเข้าหลังเขานี่ครับคือการชะลอเข้าหลังเขา เนี่ยครับชะลอให้เขาไปก่อนมีพื้นที่ปุ๊บ เปลี่ยนเลนตาม การเปลี่ยนเลนในกรุงเทพนะครับบางจุดอาจจะสร้างจังหวะได้ บางสถานการณ์อาจจะต้อง อาศัยให้รถคันที่เราจะเข้าไป ให้เลนเราด้วยเหมือนกัน บางที่ ถ้าสมมุติว่า มันไม่มีที่เลยมันสร้างจังหวะไม่ได้มันติดๆกันอย่างนี้ครับ เราก็ต้องเปิดไฟเลี้ยวขอครับขอให้ เขาให้เราไปสมมติว่าแมปบอกว่าเดี๋ยวฉันจะต้อง ซ้ายนะ โอเค ก็เดี๋ยวจะต้องซ้ายแล้วแหละเหลืออีกเกือบ300เมตร ตอนนี้ติด ไปไหนไม่ได้เลย เดี๋ยวถ้ารอรถขยับ พอรถขยับแล้วผมขอเปิดไฟเลี้ยว ก่อนที่จะไปเนี่ยก่อนเอียงรถนิดนึงดูกระจกข้างดีๆนะครับเพราะว่าเนี่ยครับจะมีมอเตอร์ไซค์เห็นปะ จะมีมอเตอร์ไซค์ครับ ก่อนเอียงรถดูด้วยถ้าสมมุติว่ามอเตอร์ไซค์อยู่ข้างๆไปไม่ได้ครับอันนี้พี่แท็กซี่เขาให้ผมละ เห็นไหม พี่แท็กซี่เขาให้ผมละ ก็เดี๋ยวรอขยับอีกนิดนึงโอเค พี่แท็กซี่เขาให้ผมไปละ โอเคเข้ามาแล้วครับถ้าเราอยากขอบคุณเขา นี่ครับ ขอบคุณเขาอย่างนี้กดไฟกระพริบขอบคุณเขาได้พี่ครับขอบคุณครับที่ให้ทางผม อะไรอย่างนี้ครับเป็นการแบ่งปันน้ำใจเล็กๆน้อยๆหรือบางทีเนี่ยเรารู้แล้วว่าอ๋อ เดี๋ยวรถคันนี้น่าจะ อยากไปทางเดียวกับผมอยากซ้ายเหมือนกันแน่นอน อยากให้ก็ให้ได้ครับมือใหม่เนี่ยเราอย่าไปแข็งกับเขาเยอะครับถ้าสมมุติว่าเรายังแบบไม่มีวิทยายุทธพอแล้วเราไปแข็งบางที เราโดนขึ้นมามันไม่คุ้มครับ ให้เขาไปก่อนก็ได้ถ้าเรายังใหม่อยู่ ไว้ถ้าสมมุติว่าเซียนเมื่อไหร่อะไรเงี้ยก็สุดแท้แต่ละกันแต่ใหม่ๆให้เขาไปก่อนก็ได้ครับเราจะได้ขับได้อย่างสบายใจมากยิ่งขึ้นครับอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของการพลีชีพนะครับบางทีถ้าสมมุติว่าเรากลัว รถสวนหรือกลัวรถเบียดเราอะไรเงี้ยครับแต่ว่า ถ้าเราไปหลบเขาเยอะเกิน ก็ทำให้เราชนได้นะ เราอาจจะหลบเขาแล้วเราไปชนเองก็ได้ หรือเราอาจจะหลบอีกคัน ไปชนอีกคันก็ได้นะครับ อันเนี้ยก็คือการพลีชีพ ซึ่งจะทำยังไงล่ะ ไม่ให้พลีชีพ ถ้าสมมุติว่าเขาเข้ามาแล้วเราไม่มีทางไป ถ้าไม่มีทางไปแล้วหรือยังไม่ทันดูนะครับ เบรกก่อนชะลอก่อนได้แต่ว่าถ้าสมมุติว่าอ๋อ เขาเบียดเข้ามาเขาปาดเข้ามา ฉันจะต้องหลบแล้วฉันดูรถแล้วว่าไม่มี อันนี้ครับไปได้ แต่ว่าอย่าหลบอย่าเอียงทั้งที่ไม่ได้ดูโฟกัสกับลู่ตัวเองครับแล้วก็อย่าพลีชีพ ไม่เป็นไรถ้าเราดูไม่ทัน เบรกได้ให้เขาไปก่อนถ้าดูทันเอียงได้หลบได้ไปได้ครับ ถ้าสมมติว่าผมต้องไปอยู่เลนซ้ายแล้วครับ เปิดไฟเลี้ยวลงยังโอเคตรงนี้ขอชะลอเข้าหลังเขา โอ้มีรถมา นี่ครับ อันนี้ต้องระวังนะบางทีเราเปิดไฟเลี้ยวก่อนก็จริงเราเอียงรถอยู่ก็จริงแต่ว่าถ้าโดนแบบโดนปาดโดนแทรกอะไรเงี้ยครับ ก็ต้องปล่อยเขา เดี๋ยวเราเข้าหลังก็ได้ ไม่เป็นไร บางทีเราเข้าไปแบบเร็วเกินก็ชน หรือเราไปสู้ ก็ชนครับ ค่อยๆเอียงดีกว่าถ้าสมมุติมีจังหวะที่แบบมาจ๊ะกันอะไรเงี้ย เราก็จะได้ โอเคเชิญพี่ไปก่อนได้เลยเดี๋ยวผมตามพี่ไปก็ได้ อะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ บางทีก็จะมีรถนิสัยไม่ดีเหมือนกันนะ นู่นนะ ทุกคนน่าจะเห็นมั้งที่ปาดไป ควรไหม ก็ไม่ควรครับแต่ว่าเราไม่ใช่ตำรวจอะ เราก็ทำอะไรเขาไม่ได้นะ สมมุติว่าเราไม่พอใจเราจะปาด เราจะไปเบียดเดี๋ยวก็ทะเลาะกันหรือว่าถ้าเราจะไป กดกระจกด่าก็เดี๋ยวก็ทะเลาะกันอีกเราก็เอา ไม่เป็นไร คนไม่ดีเราก็ปล่อยเขาไปไม่เป็นไรครับเราแค่ไม่เอาเยี่ยงเอาอย่างก็พอ บางท่านอาจจะบอกว่ากรุงเทพ เปรียบเสมือนสนามรบ ใช่ไหม ก็แล้วแต่มุมมองนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราไปรบกับเขา มันก็คือการรบกันนั่นแหละ แต่ว่าถ้าเขารบ เราไม่รบล่ะ ก็ เราก็จะไม่รู้สึกอย่างนั้น ใครอยากไปก่อนใครอยากปาดเอ้าไป แต่ว่าคือเราก็พารถของเราไปด้วยเหมือนกัน แค่เราไม่ไปสู้กับเขาก็พอถ้าสมมุติว่าโอ๊ยจังหวะเนี้ย ฉันโดนปาดฉันโดนเบียดฉันไม่มั่นใจละ มือใหม่อย่าพึ่ง มือเก่าอ้าวสุดแท้แต่ว่าถ้ามือใหม่นะครับใจเย็นๆเขาอยากไป ให้เขาไป ไม่มีการกระทบกระทั่งไม่หัวร้อนด้วยครับเขาอาจจะหัวร้อนก็เรื่องของเขาเราให้เขาไปแล้ว อย่าให้ใครมาแย่งความสุขเราไปครับขับในกรุงเทพ รถติดอย่างนี้แหละค่อยๆไปได้ครับ อยู่กันในเมืองติดๆแน่นๆเยอะละ ไหนลองเร็วขึ้นหน่อยได้ไหมล่ะ อ่ะ ขอลองเร็วขึ้นอีกนิดนึง ลองดูตามสถานการณ์ตอนนี้ผมขับอยู่40ช้าไปไหมพี่ๆเขาไปกันละ ถ้าอย่างเงี้ยบางทีขับช้าที่สุด มันไม่ได้แปลว่าปลอดภัยนะ เราจะรู้สึกโดนกดดันเราจะรู้สึกเครียด อันเนี้ยความรู้สึกเนี้ยมันอันตรายได้เหมือนกันนะ เราลองปรับตัวดูใช้ความเร็วตามสถานการณ์ได้ไหมล่ะ อ่ะลองเพิ่มความเร็ว เป็น50อ๋อโอเคก็พอได้แต่เราไม่ต้องดูไม่ต้องไปจิกมันว่าตอนนี้เท่าไหร่ละเราแค่ลองเพิ่มความเร็วดูไหวไหมอันนี้ผมยกตัวอย่างความเร็วที่ผมใช้ให้ดู ลองเพิ่มความเร็วดู เป็นยังไงล่ะไปได้ไหมโอเคนะก็เริ่มไม่โดนทิ้งห่างแค่ระยะห่างเท่าเดิม โอเคก็ไปได้อ่าฮะ ไปได้แต่ว่าตอนเนี้ย ถ้าคนอื่นเขาขับกันอยู่ 70-80 ผมขับ 20 บังคับรถอยู่แค่นี้ บางทีอ่ะ มันก็ไม่ปลอดภัยรถเราก็บังคับวอกแวก อันตรายครับอันตรายอ้าวดูทางมันก็จะค่อนข้างคดเคี้ยวเลี้ยวรถ ไป ถ้ายังไม่มั่นใจจังหวะนี้โอ้ไม่มั่นใจ ไปไม่ได้ ก็ยังไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเราเข้าใจแล้วล่ะว่าการที่เราอยากจะไปเนี่ย เราต้องเติมคันเร่งนะถึงจะได้ไป เปิดไฟเลี้ยวเติมคันเร่งตั้งแต่ในเลนพารถไป ไปได้ไหม ไปได้ ไปได้เลยเนี่ยครับก็แค่ เราลองดูว่าช่องตรงเนี้ย มันพอไหมถ้ามันพอ จะไป ยังไงจะไปก็ต้องเติมคันเร่ง ถ้ารู้สึกว่าโอ้เร็วไปอ่ะฉันชะลอหน่อย ฉันชะลอหน่อย ปรับความเร็วให้เป็นความเร็วคงที่ แล้วก็ไป เนี่ยครับ ได้ค่อยๆบังคับรถค่อยๆพาไป กรุงเทพก็มีทั้งรถติดก็ไปเจอมาแล้ว รถไหลคล่องตัวหน่อย ก็เจอมาแล้ว ลองดูทางด่วนสิ เป็นยังไง บางท่านอาจจะกลัวทางด่วนกรุงเทพ ถามว่ากลัวเพราะอะไรก็อาจจะเป็นเพราะหนึ่งคือในเรื่องของเส้นทาง เราไม่รู้ทางทางด่วนเลี้ยวผิดชีวิตเปลี่ยนใช่อยู่ สองก็คือทางด่วนจะต้องขับเร็ว จริงไหมหรอ เดี๋ยวลองดูนะว่าจะต้องเร็วไหมอ่ะไป เราลองดูมีช่องไหม ค่อยๆพารถไปตามทางของเราค่อยๆพารถไปตามทางของเราโอ้ทางจะหมด โอเคจังหวะนี้เราแค่เติมคันเร่งพารถไปอยู่ข้างหน้าเขาแล้ว เข้าเลนแล้วก็จบ นี่ครับ เท่านี้เอง ใช้คันเร่ง ถ้าไม่มีคันเร่งรถก็ไม่ได้ไปขับเครียดมาก บางท่านอาจจะกลัวไงกลัวไปชนคนอื่นไม่กล้าแตะคันเร่งไม่กล้าไป ทำความคุ้นเคยคันเร่งก่อน ให้เรียนรู้น้ำหนักให้เบิ้ลแล้วนิ่งเหยียบแล้วนิ่ง ถ้าเป็นรถไฮบริดอาจจะเบิ้ลไม่ได้แต่ว่าเราลองดูเหยียบไปแล้วรถมันค่อยๆไปอะไรอย่างนี้ครับทำได้เอาในเรื่องของความเร็ว ตอนนี้อยู่70 วิ่งไม่โดนคันหน้าทิ้ง เป็นยังไงล่ะ ก็โอ้ ไปได้นะ ไปได้แล้วเลนนู้นเขาวิ่งกันเท่าไหร่ล่ะ โอ้เลนนู้นเขาวิ่งกันเป็นร้อย ถามว่าเร็วไหมเร็ว แต่ว่าสมมุติว่าวันนี้คือวันแรก ที่ทุกคนออกมากรุงเทพครั้งแรก ขับบนถนนในกรุงเทพครั้งแรก ขึ้นทางด่วนครั้งแรก ก็ตามๆเขาไปก็ได้ เรายังไม่ต้องไปเซียนเหมือนพี่เขา ไม่เป็นไร พร้อมเมื่อไหร่ ลองดู และเมื่อทุกคนเดินทางถึงจุดหมายนะครับ สิ่งที่จะทำให้เรา สามารถขับต่อได้นะ ก็คือในเรื่องของ ให้รางวัลตัวเอง ชมตัวเองครับว่าโอเค วันนี้ครั้งแรกของเรา มีประมาณนี้แหละอ่ะขับได้อย่างปลอดภัยถามตัวเองก่อนวันนี้ปลอดภัยไหม ยังอยู่ดีไหมโอเคปลอดภัยอยู่ดีโอ้ เก่งเหมือนกันนี่นา ก็ถึงจุดหมาย ได้อย่างปลอดภัย ใช้ได้อาจจะโดนปิ้นโดนแป้นบ้างอ๋อไม่เป็นไรค่อยๆเรียนรู้เอาอาจจะเลี้ยวเบี้ยวๆ กินฟุตบาทบ้าง ไม่เป็นไรค่อยๆเรียนรู้เอาจะทำให้เราเก่งขึ้นได้ครับ มีใบขับขี่แล้ว บังคับรถสั่งรถได้ดั่งใจแล้ว มาขับรถกันเถอะครับ งั้นวันนี้ก็เรื่องราวโดยประมาณครับถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้เหมือนเคย งั้นวันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนครับขอให้ปลอดภัยสวัสดีครับ